สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ปัดโชติชัย วันนี้ก็มีโอกาสมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าอาหารการกินสำหรับผู้ที่เป็นซีสต์ต่างๆเนี่ยไม่ควรทานอะไร หรือว่าควรทานอะไรบ้างนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดแค่หนึ่งกลุ่มอาหารนะครับผมที่มีผลต่อการเติบโตของซีสต์หรือว่าการรักษาซีสต์ให้ยุบยากขึ้นนะครับ ก็คืออาหารกลุ่มพลังงาน โดยเฉพาะโปรตีนจากถั่วเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าโปรตีนจากอาหารต่างๆ ซึ่งเราทานมากจนเกินไปนะครับ ก็เท่ากับว่าไปเสริมสร้างร่างกายตามส่วนต่างๆ และโปรตีนยังไปบำรุงหรือว่าเสริมขนาดของก้อนซีสต์ด้วยนะครับ นี่คือความจริงที่มีผลพิสูจน์แล้วว่าคนที่ทานอาหารกลุ่มนี้มากเกินไป ผลตรวจก้อนซีสต์ก็คือโตขึ้น บางรายโตขึ้นเดือนหนึ่ง สามสี่ เซนก็มีนะครับ จึงอาจมีอาการปวดท้องแบบเฉียบพลัน และต้องหามส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับ วิธีรักษาจึงจำเป็นว่าควรรักษาก้อนซีสต์ให้หายก่อน ค่อยทานอาหารกลุ่มโปรตีนตามปกติได้ ซีสต์ก็เหมือนแผลร้ายชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทานอะไรบำรุงอาหารที่ซ่อมแซมร่างกายเข้าไป อาหารประเภทโปรตีนเนี่ยนะครับ เราทานเข้าไปปุ๊บ แผลร้ายเนี่ยมันก็จะพองตัวให้โตขึ้น และที่สำคัญเมื่อมันโตขึ้นมันจะไม่ลดลงง่ายๆ ไม่เหมือนเวลามันโตนะครับ เวลามันโตมันโตเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าลดเนี่ยลดยากครับ มันจะคงสภาพแล้วก็เตรียมตัวขึ้นโตขึ้นได้อีก ผมจึงฝากใครที่ชอบทานเนื้อสัตว์อาหารทะเลพวกถั่วต่างๆที่มีโปรตีนสูงนะครับผม แล้วก็รวมถึงอาหารเสริมด้วย ควรศึกษาให้ดีก่อนว่าอาหารนั้นบำรุงร่างกายอย่างไร แม้แต่สมุนไพรครับ สมุนไพรที่บำรุงฮอร์โมน บำรุงระบบภายในสตรี บำรุงข้อ ล้วนมีผลต่อซีสต์เนื้องอก หรือว่าบำรุงโรคนั่นเองครับ คนที่เป็นซีสต์เต้านม ซีสต์ถุงน้ำรังไข่ช็อกโกแลตซีสต์เนื้องอกตามจุดต่างๆนั้น ควรทานอาหารกลุ่มโปรตีนอย่างพอดีกับความต้องการของร่างกาย แต่เป็นการยากที่จะเลี่ยงไม่ให้ทานเลย เมื่อเราจำเป็นต้องทานเราก็ควรรู้จักรักษาโรคนี้ให้หายไปซะดีกว่า ดีกว่ามาควบคุมอาหารไปจนแก่ นั่นก็ไม่แฟร์นะครับ กับชีวิตมันไม่แฟร์กับชีวิตเราซะเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ผมอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ ประโชติชัย สวัสดีครับ